สวัสดีครับ สวัสดีวัยรุ่นกันพลาทุกคนด้วยนะครับ พบกับพี่ Narin the Hero นะครับ คลิปนี้นะเราจะมาอัปเดตข้อมูลข่าวสารนะครับ เกี่ยวกับของพรีออเดอร์น่าโดนกันอีกแล้ว น่าโดนหรือเปล่าไม่รู้นะครับ ก็มาแนะนำเพื่อนๆแล้วกันนะเผื่อจะอยากจะ pre นะอยากจะพรีออเดอร์ตัวนี้นะครับผม สำหรับงานนี้นะครับเป็นงานจากค่ายใหม่นะครับ ค่ายใหม่อีกแล้วนะครับ รู้สึกว่าช่วงนี้นะครับพี่จีนจะ ทำค่ายใหม่เยอะนะค่ายใหม่มีมาแทบทุกรอบแล้วก็ออกงานใหม่ๆมาเยอะเหมือนกันนะครับผมว่า มันเป็นค่ายใหม่หรือเปล่าวะนะครับ คือแบบ เหมือนทำเหมือนขยายสาขา ผมรู้สึกว่าเหมือนมันขยายสาขานะคือแบบว่าทำค่ายนี้เสร็จปุ๊บออกมาแค่ตัวเดียว2ตัวอย่างเงี้ยแล้วก็ ไปออกตัวใหม่แต่เปลี่ยนเป็นค่ายอื่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เพื่อ อะไรก็ไม่รู้นะครับ เพื่ออะไรก็ไม่รู้แต่ว่า มันก็ถือว่าเป็นค่ายใหม่นั่นแหละนะครับสำหรับงานตัวนี้นะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งผมดูข้อมูลก่อน นะครับ สำหรับงานตัวนี้นะครับจะเป็นงานค่ายใหม่ของค่ายจีนนะครับ นะแป๊บหนึ่งสักครู่ งานใหม่ของค่ายจีนนะครับเป็นงานของค่าย Wuji Model นะครับเป็นตัวแรกของค่ายนี้เลย นั่นก็คือตัว Sword Strike นะครับ Sword Strike นะครับ ก็ดูคล้ายๆ Perfect Strike เหมือนกันนะครับดูคล้าย Perfect Strike นะครับแต่ว่ามันจะมีดาบเหมือนดาบของ Sword Impulse นะครับผมก็ลักษณะจะเป็นประมาณนั้นนะครับตัวนี้นะครับก็คือ Master Grade 1:100 Sword Strike นะครับเป็นงานของค่าย Wuji Model นะครับค่ายใหม่ของ ค่ายจีนเลยนะครับผมราคา pre ที่เปิด pre อยู่ตอนนี้ก็คือประมาณ900 บาทเท่านั้นเองนะครับซึ่ง ตัวงานถามว่าน่าสนใจไหมผมก็ว่าน่าสนใจนะครับเพราะว่า มันเป็น Strike ที่มีดาบ Sword Strike นะแต่ที่น่าสนใจนะครับก็คือด้วยราคาที่มันไม่สูงมากด้วยนะครับนะบางทีก็อาจจะเป็นทางเลือกของ เพื่อนๆนะครับที่แบบต่องานจีนแต่ว่า งบน้อยด้วยนะครับอย่างหนึ่งนะครับผมแล้วก็ต้องการความแตกต่างจากงาน ของบันไดด้วยอะไรอย่างนี้นะครับผม ก็น่าสนใจอยู่นะครับสำหรับ Sword Strike ตัวนี้นะครับ จากที่เห็นรูปแบบของงานนะครับก็คือตัว Strike นั่นแหละส่วนตัวผมมี Strike ค่อนข้างเยอะแล้วนะก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าจะเอาหรือเปล่าตัวนี้เดี๋ยวลองดูก่อนนะครับจากรูปแบบที่เห็นเนี่ยมันจะเหมือน คล้ายๆงานของ Dragon Momoko เหมือนกันนะครับแต่ว่าดู detail นะครับ detail ของงานเนี่ย จะไม่เยอะเท่านะครับจะไม่เยอะเท่าของ Dragon Momoko นะครับอย่างของ Dragon Momoko เนี่ยจุดเด่นของเขานะครับที่เป็นค่ายที่ปิดตัวไปแล้วนะ Dragon Momoko นะครับ ซึ่งงานของ Dragon Momoko นี่ก็เริ่มจะหายากแล้วนะครับผมแล้วก็มีราคาค่อนข้างสูงเหมือนกันนะครับซึ่ง detail ของงานของ Dragon Momoko เนี่ยคือจะเป็นงานที่ งานที่ ว่าง่ายๆก็ของ Bandai มา แล้วก็มาเพิ่ม detail รายละเอียดที่มันเยอะมากขึ้นเยอะมากขึ้นนะครับ พวก เดินลาย panel line อะไรอย่างนี้ใหม่นะครับ ผมทำให้มี รายละเอียดเยอะมากขึ้นกว่าต้นฉบับนะครับ ตัวนี้ก็ออกแนวคล้ายๆของดราก้อนโมโมโกะเหมือนกันนะครับ เท่าที่ดูนะครับ รูปแบบของหุ่นตัวนี้นะครับ ตัว main หลัก base หลักนะครับ ก็จะเป็น ตัว Strike นะครับ Strike Gundam นี่แหละ แล้วก็ backpack ด้านหลังนะครับ ก็จะมี ดาบมีดสั้น ที่เป็นดาบแสงนะที่ติดอยู่ที่ไหล่นะครับ แล้วก็ปืน นะปืนแล้วก็ที่เป็นดาบใหญ่ต่อสู้กับสยานนะครับ ที่เป็น คล้ายๆของ Sword Impulse นะครับ หรือคล้ายๆของDestiny นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับตัวนี้นะ ก็ถามว่าน่าสนใจไหมก็ค่อนข้างน่าสนใจนะครับ ด้วยราคาที่มันถูกด้วยแล้วก็ เป็นเกรด Master Grade ด้วยนะครับผมว่า ก็น่าลองนะน่าลองนะครับ ค่ายถึงจะเป็นค่ายใหม่ค่ายจีน แต่ว่าด้วยคุณภาพของงานตอนนี้นะครับ ดูจากงานของ Flat Model Flat Model ผมก็อวยอวยเหมือนกันนะ Flat Model เนี่ย ผมต่อแล้วผมชอบนะครับ งานของซาคุนะ ค่ายใหม่นะครับ ก็ พัฒนาการมันดีขึ้นนะครับ แล้วก็รายละเอียดของงานนะครับ ที่พลาสติกต่างๆที่เขาทำออกมาคือมันพัฒนามากขึ้นเยอะเหมือนกันนะครับ ก็น่าสนใจน่าสนใจนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูภาพโปรโมทกันสักหน่อยนะครับ ไปครับ หลังจากที่ดูนะครับภาพโปรโมทกันแล้วเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็ น่าสนใจเหมือนกันนะครับ ผมก็แอบชั่งใจอยู่ว่าเฮ้ยเอาดีหรือเปล่าวะ <laughs> นะครับ จุดที่มันน่าสนใจก็คือ detail ของงานก็ค่อนข้างจะมีรายละเอียดเยอะอยู่เหมือนกัน แล้วก็ราคา ที่เปิด pre ก็คือไม่ถึงพันก็น่าเอามาประกอบเล่นๆอยู่เหมือนกันนะครับ ก็น่าสนใจอยู่นะ โอเค มาสรุปกันนิดนึงนะครับ สรุปกันนิดนึงนะครับ ตอนนี้งานก็คือเป็นงานของค่ายใหม่นะครับ ก็คือค่าย Wuji Model นะครับ ก็เป็นตัวแรกนะครับของค่ายนี้ก็คือ Sword Strike นะครับ Sword Strike นะครับ เป็นงานสเกล1ต่อ100นะครับ เป็น Master Grade Sword Strike จากค่าย Wuji Gundam นะครับ มีราคาเปิด pre อยู่ที่ประมาณ 900 นะครับ ไม่ถึง 1,000 นะครับผม แล้วก็เป็นพลาสติก model kit แบบประกอบเองนะครับ ก็มีโครงในอะไรต่างๆ เหมือน Master Grade นะครับ แต่งานตัวนี้ก็คือไม่มี decal น้ำนะครับ ไม่มี action base มาให้นะครับ ก็จะ ได้ของน้อยนิดนึงนะครับ ก็อาจจะด้วยราคา 900 นี่ก็คงจะได้ประมาณนี้นะครับ ส่วน decal เนี่ย เราน่าจะไปหาเพิ่มได้ไม่ยากนะครับ เพราะว่ามันเป็น Strike นะ อาจจะไปเอา master grade ของ Bandai ก็ได้นะครับ เป็น decal น้ำนะครับ master grade ของ Bandai เนี่ยเป็น master grade ของ Strike นี่มาแปะได้นะครับ decal ก็ไม่น่าหายากนะครับ แล้วก็ action base ก็ไม่น่าหายากนะครับ ซึ่ง ขอตัดสินใจอีกสักวันสองวันนะ เอาดีหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับเดี๋ยวขอลองดูแล้วกันนะครับ ก็เพื่อนๆก็ลองไปตามหาดูนะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็เปิด pre อยู่นะครับ หลายร้านเหมือนกันนะครับ ก็แนะนำก็แล้วกันนะครับเพราะร้านที่ผม pre ประจำแล้วก็ค่อนข้างไว้ใจได้ก็คือ มีอยู่ 2 ที่นะครับ ก็คือ กันพลาเอ็กเพรสผมก็ pre ประจำนะครับ แล้วก็ร้านปูดำนะครับ ปูดำนี่ผม pre ประจำเลยนะครับร้านนี้นะครับเป็นร้านที่เปิด pre งานจีน ไม่ว่าจะเป็นงานก๊อปหรืองานลิขสิทธิ์นะครับ ผมก็ pre ร้านนี้ประจำนะครับ ผมก็ลองไปดูนะครับเป็นแนวทางนะครับนะชี้นำนะครับชี้เป้าแล้วกันเนาะนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับงานพรีออเดอร์น่าโดนวันนี้ที่มาแนะนำวันนี้นะครับ เดี๋ยวตัวนี้ผมก็เดี๋ยวขอชั่งใจก่อนนะ ไม่รู้ว่าจะโดนหรือเปล่านะครับ ขอชั่งใจก่อนละกัน นะ ก็อาจจะเอามาประกอบเล่นๆก็ได้นะ 900 บาทก็ถือว่าไม่แพงนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยละกันนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้กันนะครับผมแล้วก็ กด Subscribe ไปด้วยนะครับ ก็จะได้มี ข้อมูลข่าวสารแจ้งเตือนนะครับเผื่อจะมีงานพรีออเดอร์อะไรต่างๆ ที่มาอัปเดตในอนาคตนะครับ ก็จะได้แจ้งเตือนเพื่อนๆนะครับผมนะโอเคครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ